สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี มาพบกันเช้าๆครับ สำหรับวันนี้ ก็มาพบกันที่วันที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2568 ครับ การเมืองกำลังเข้มข้นครับ ปีใหม่มาแล้วครับ ต้องบอกปีใหม่มาแล้ว นะ ม็อบกะเรกระราดเริ่มออกมาแล้ว นะครับ พยายามที่สปีดพยายามที่จะปั่นมวลชนครับ แต่ว่ามวลชนเองเนี่ยเขารู้ ว่าเขาจะทำตัวยังไงครับในสภาวะบ้านเมืองเป็นแบบนี้ ตอนนี้ ย้ายมาทุกประเด็น มารวมที่คาสิโน ทั้งวิพากษ์วิจารณ์ ทั้งบอกยิ่งกว่าสุดซอยอีก นี่คือม็อบว่าอย่างนั้นครับไม่เอาด้วย เป็นประเด็น นะครับ ก็คือ พยายามที่หา เรื่องต่างๆมา ปะติดปะต่อเพื่อจะ มีข้อที่จะมาวิพากษ์รัฐบาล แต่ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย มันไม่ใช่ว่าพี่น้องประชาชนสับสนนะฮะ พี่น้องประชาชนงงว่าไอ้พวกนี้มันทำอะไรกินทำมาหากินอะไร ตรงนี้ต่างหากนะครับที่พี่น้องประชาชนเนี่ย สับสนอยู่ สุดท้าย เป็นยังไงล่ะครับ สุดท้ายก็คือ ปลุกปั่น ยุยง ส่งเสริม ผมเคยพูดครับ ม็อบที่ไปด้วยกันนี่ครับทุกคนต่างแข่ง แย่งชิงดีชิงเด่นนะความเด่น นะครับคอยดูนะ อีกสักพักหนึ่งฮะกลุ่มพวกนี้มันจะกัดกันเอง นะ เหมือนหมาแย่งอาหารครับบอกเลยครับ เพราะว่ากลุ่มไทยภักดี นะ กลุ่มคปค. แม้แต่กลุ่มหลอมรวมของ จตุพรพรหมพันธ์ คือพวกนี้ครับแสวงหาแสง นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้ามีผลประโยชน์กลับมาครับ ผลประโยชน์ตรงไหนครับ ทำไมพวกนี้ต้องตีกลุ่มพวกนี้ ต้องตีเรื่องนี้ครับ ผมเนี่ย นักจับประเด็นเลยครับ เพราะว่า MOU ก็ไม่มีนายทุน บอกเลยฮะ MOU ก็ไม่มีนายทุนครับ ชั้น 14 ก็ไม่มีนายทุน เขาก็มองโฟกัสมาที่ Entertainment Complex ครับ หรือคาสิโน ถ้าเกิดคาสิโนเกิดขึ้นนี่ครับ บ่อนเล็กบ่อนน้อยที่มีอยู่แล้วนี่ครับ ที่เขาไม่ได้เสียภาษีเขาเสียแต่ใต้โต๊ะ ฟังนะฮะ เขาเสียแต่ใต้โต๊ะ เขาเสียแต่กับเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐเท่านั้นครับไม่ว่าจะเป็น นะการปกครองกรมการปกครองไม่ว่าจะเป็นกองปราบไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานหลายๆหน่วยงานครับ ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ที่จะไปจับเขาได้ครับ ผมไม่ได้บอกว่าหน่วยงานกองปราบจะเป็นทุกคนนะครับมันมีหน่วยงานที่ไปทำมาหากินแบบนี้จริงๆเอาชัดๆอย่างนี้เลยครับ เราไม่เข้าใครออกใครครับเพราะว่าหน่วยงานพวกนี้มันเป็นแบบนี้ คือมีเฉพาะกลุ่มครับ แต่ถ้าเกิดว่าเข้าในระบบไม่ว่าจะเป็นคาสิโนที่มันถูกต้องมานี่ครับ เขาบอกว่ามันจะไม่หมดไปครับ คือถ้าเราเข้มข้นตรวจสอบกันจริงๆครับ คนเล่นเองเนี่ยเขาก็ไม่อยากไปเล่นที่เสี่ยงกับตำรวจจับเหมือนกันครับ แต่ถ้าเราไปปรับ การดูแล ให้มันเข้าที่เข้าทางซะใครไปลักลอบเปิดบ่อนก็จับลงโทษให้หนัก แต่ถ้าเกิดว่าคาสิโนนี่ครับ หรือ Entertainment Complex เนี่ย เกิดขึ้นมาครับพวกนี้ ก็จะกระทบกระเทือนครับ ตาสีตาสาหรือพวกเราเองไม่กระทบกระเทือนหรอกครับ จะมีหรือไม่มีไม่สำคัญครับ จตุพรพรหมพันธ์บอกว่าโครงการนี้ ก็ไม่ได้พูดในนโยบาย แต่ดันไปทำครับอ้าว การหาลู่ทางในการที่จะบริหารประเทศชาตินี่ครับ ไม่ใช่ตีกรอบจะทำนโยบายอย่างเดียวครับ อันไหนที่มันเห็นว่าประเทศชาติมันจะเดินต่อไปได้มันมีธุรกิจแล้วหาเงินเข้าประเทศได้ครับ มันก็ต้องทำครับ มันก็ต้องร่างแผนออกมาครับว่าจะทำอะไรบ้างครับ ไม่ใช่ว่าไม่ประกาศนโยบายอะไรก็แล้วแต่เหมือนจตุพรพูดนะครับผมนั่งฟังอยู่เหมือนกันครับจตุพรก็ไม่ทำ นโยบายอะไรครับ ค้านอย่างเดียว ทำม็อบอย่างเดียวครับ ไม่ทำนอกเหนือจากนั้นครับ จะเอาอย่างนั้นนะครับ อย่าลืมว่ารัฐบาลเองนี่เขาเป็นมีหน้าที่ครับ ทำให้ประเทศชาติได้ดีนี่ครับ เขาก็ชมครับ แต่ถ้าทำประเทศชาติมันย่อยยับเมื่อไหร่ครับเศรษฐกิจเดินต่อไปไม่ได้พี่น้องประชาชนอดอยากแล้วครับ กระแสมันตีกลับรัฐบาลอยู่ได้ไหมครับอยู่ไม่ได้ และจะให้เขาอยู่เฉยๆได้ยังไงครับ ในเมื่อสภาวะต่างๆไม่ว่าจะเป็น20 กว่าปีที่ผ่านมานี่ครับมีการ มี ม็อบต่างๆครับมีความขัดแย้งในประเทศครับไม่สามารถทำบริหารจัดการได้ครับ คือจตุพรพรหมพันธุ์เองนี่ฮะ จะไม่พูดซะเลยมันก็ไม่ใช่ครับ เพราะเรารู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เขากำลังจะทำอะไรอยู่ตรงนี้ต่างหากแล้วครับที่เรามาพูดตรงนี้ครับ ผมอุตส่าห์หนีละ หนีทางวัดทางธรรมมาครับ เพื่อนๆก็บอกว่าไปทางโน้นหน่อยสิ แต่ตอนนี้มันเข้มข้นครับ คือจตุพรพรหมพันธุ์ต่อสู้กับเผด็จการมาตลอดครับ เป็นการหลอกพี่น้องประชาชนหรือเปล่าผมไม่รู้ครับ แต่ว่าดูตอนหลังๆนี่ครับเหมือนจตุพรพรหมพันธุ์นี่ครับหลอกพี่น้องประชาชนหลอกมวลชนคนเสื้อแดงมาตลอดครับ ก่อนอื่นที่จะพิจารณาอย่างอื่นครับจตุพรพรหมพันธุ์เดินกับดร.เกตไปนะครับดร.เกตนี่ครับ คนอื่นมองผมไม่รู้นะแต่ผมมองว่าดร.เกตเนี่ยฝ่ายเผด็จการ และจตุพรบอกว่าตัวเองนี่ครับมาต่อต้านเผด็จการมาตลอดอยู่ดีๆไปคล้องมือไปเห็นดีเห็นงามกับพวกนี้ ไปประกาศต่อหน้าทำเนียบรัฐบาลบอกว่าระบอบประชาธิปไตยไม่ดีก็ยกเลิกไป เกตไม่ใช่พูดครั้งเดียวครับ นะ เกตโต้วาที ในรายการทอล์กของช่องทีวีต่างๆเกตมีแนวความคิดแบบนี้จริงๆครับ ว่าถ้าประชาธิปไตยมีปัญหาก็ควรที่จะเอาเผด็จการเข้ามาแก้ปัญหานั่นมันไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยครับนั่นคือระบอบเผด็จการความคิดของเผด็จการ ประชาธิปไตยนี่ครับถ้ามันเดินต่อไปไม่ได้1ยุบสภา2ฟอร์มรัฐบาลใหม่เปลี่ยนขั้ว นี่คือเหตุการณ์ของพรรค ของประชาธิปไตยครับไม่ใช่ว่ามันไปไม่ได้เอาเผด็จการมาแก้ อย่างนั้นมันผิดแล้วครับ ที่ผมบอกว่าจตุพรเองนะครับแสดงกิริยาแสดงวาจา หรือแสดงนิสัยคำพูดออกมานี่ครับ ตอนนี้ไปฝักใฝ่เผด็จการเต็ม 100% ครับเพราะว่าเกตไปพูดหน้า ทำเนียบรัฐบาลครับมันชัดเจนเหลือเกินครับแล้วจตุพร ทนได้ยังไง ทั้งที่จตุพรพรหมพันธุ์ว่าตัวเองนี่ชอบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยต้องแก้ด้วยระบอบประชาธิปไตยต้องแก้ในสภาผู้แทนราษฎรอย่างเดียวครับ จะแก้เป็นอื่นไม่ได้ นั่นคือระบอบเผด็จการครับ ทำไมจตุพรยอมรับได้ล่ะครับไปยืนหน้าสลอนกับเขา ไปอยู่กับเขาครับ พวกนี้คือพวกที่กวักมือให้ทหารมารัฐประหารครั้งแล้วครั้งเล่าครับ ตั้งแต่สนธิลิ้มทองกุลมาประยุทธ์จันทร์โอชา ประยุทธ์จันทร์โอชา พยายามที่จะลบชื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรออกจากสารบบของเมืองไทยครับ แต่ปรากฏว่าประยุทธ์จันทร์โอชาพยายามแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นขบวนการคสช.ไม่ว่าจะเป็นขบวนการตัดสิน นั่นหมายความว่าไงครับไม่สามารถลบชื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหรือพรรคในอดีตไม่ว่าจะเป็นไทยรักไทย พลังประชาชนจนมาถึงเพื่อไทย ไม่สามารถลบความทรงจำของพี่น้องประชาชนออกจากจิตใจเขาได้ครับ ถึงได้ออกมา ในรูปแบบนี้ ไม่ไหวแล้วครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศเลยครับเข้ามานี่ครับไม่ได้เก่งเรื่องเศรษฐกิจ ไม่ได้เก่งด้านนี้ครับ จนประเทศชาติมีปัญหาครับ ต้องสรุป ต้องกลับใจครับ ที่เกตบอกว่าคสช.ต้องรับผิดชอบ แล้วคนในคสช.เนี่ยมีตำแหน่งแห่งหนไปถึงไหนแล้วที่เกตพูดครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่ประยุทธ์จันทร์โอชารับผิดชอบแล้วไง ใครจะมองยังไงผมไม่รู้นะครับ ผมว่าประยุทธ์จันทร์โอชา มองเห็นว่าประเทศชาติมันเสียหายครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาถึงได้ ไม่ว่าจะเป็นร่างกฎหมายไม่ว่าจะเป็นร่างกรอบครับ เอาคนอย่างพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกลับมาครับเพื่อรับใช้ประเทศชาติ จะแปลเป็นอื่นไม่ได้ครับ ถึงได้บอกว่าการที่จตุพรพรหมพันธ์และกลุ่ม แนวร่วม ที่ไปยืนหน้าสลอนจับไม้จับมือกัน กองเชียร์ต่างๆพวกนี้ครับ เรายังไม่เห็นว่าพวกนี้มีแนวทางที่จะเข้ามาอยู่ในระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ เรายังไม่เห็นว่าแนวทางในการเลือกตั้งที่เขาจะเข้าไปพรรคนั้นพรรคนี้เพื่อจะเข้ามาสู่ในระบบที่ประเทศชาติระบุไว้ และบัญญัติไว้กับในรัฐธรรมนูญประเทศไทยนี่ครับ ถึงจะเขียนด้วยเผด็จการถึงจะเขียนด้วยกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่ครับ แต่ว่ากลุ่มนี้ครับมันไม่นิยมชมชอบระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้วครับเพราะอะไรครับเพราะว่าระบอบประชาธิปไตยนี่ครับ มันเป็นอิสระเสรีครับ มันไม่สามารถที่จะทำมาหากินได้ เฉพาะพวกนี้นะ ไม่ใช่พวกอื่นครับ ก็ต้องออกมาขวางมันต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์มันครับ แนวทางจะลงไปเลือกตั้งพี่น้องประชาชนก็ไม่เอา พี่น้องประชาชนเหม็นหน้าเหม็นเบื่อครับ จะบอกว่าตัวเองเห็นด้วยกับฝ่ายค้านก็ไม่ใช่ครับ เพราะฝ่ายค้านตอนนี้ ถ้าเป็นผมรัฐบาลผมยิ้มเลยครับ ฝ่ายค้านเล่นไม่มีประเด็นอะไรเลยครับ ฝ่ายค้านเป็นฝ่ายค้านฝ่ายกระเนกอเนครับ เริ่มจากการแต่งตัว ของนายกรัฐมนตรี ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คู่กับกองเชียร์ครับ เนี่ย เกตเองฮะสมัยก่อนก็เชียร์ พรรคประชาชนครับ เกตเองนะ เชียร์พรรคประชาชนเต็มตีนครับธนพรก็เชียร์พรรคประชาชนครับ อยากให้พรรคประชาชนเป็นรัฐบาลครับ เชียร์แบบ ไม่ลืมหูลืมตาครับแต่ปรากฏว่าผลงานของพรรคประชาชนเองนี่ครับ ไม่เข้าตา ต้องบอกไม่เข้าตา แรงสนับสนุนพี่น้องประชาชนถอยลง ถดถอยลงครับกระแสไม่มา การเลือกตั้งอบจ.หลายๆสถานที่ครับตก ยังไม่เคยพบกับคำว่าชนะเลยครับตั้งแต่บอกว่ากระแสตัวเองดีครับ ล่าสุด ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ออกมากระแนะกระแหนนายกรัฐมนตรีบอกว่าไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่สวิตเซอร์แลนด์อย่าลืมคนในประเทศด้วยครับ ทำไมล่ะ เขามีโปรแกรมเขามีงานที่จะไปครับ ถ้าฝ่ายค้านคิดได้แค่นั้นครับ นายกรัฐมนตรีไม่ใช่ว่าแบกได้ทุกอย่างครับ นายกรัฐมนตรีเป็นคนที่คุมนโยบาย เป็นแม่ทีมเท่านั้นครับ หลังจากนั้นจ่ายงานไปกระทรวงต่างๆครับที่ดูแลไม่ว่าจะเป็นค่าของฝุ่น PM ที่มันกระจายตอนนี้ครับ กระทรวงอุตสาหกรรมต่างๆเขาก็ปิดและก็โยงบอกว่ากระทรวงอุตสาหกรรมอย่าง นะฮะ อย่างรัฐมนตรีเองครับ ลากพรรคประชาธิปัตย์ลากคนอุ้งอิงมาตบ กลางสภากลางสนามให้พี่น้องประชาชนขายหน้าเขาบอกอย่างนั้นครับ นั่นมองคนละมุมเลยครับ รัฐบาลเนี่ยเขาปล่อยอิสระไหนบอกว่าคนนั้นครอบงำคนนี้ครอบงำไง เวลาพูดบอกว่าเอ้ยครอบงำรัฐบาลครอบงำพรรคนั้นพรรคนี้ครับ นั่นแหละเขาเรียกว่างูกินหางตัวเองครับ หรือจะใช้คำว่าเหี้ยกัดหางตัวเองก็ได้ครับคำพูดของพวกมึงอ่ะ บอกว่าคนนั้นครอบครองคนนี้ครอบงำครับ อย่างนี้ครอบงำเหรอครับ เขาปล่อยรัฐมนตรีต่างๆนี่ทำงานให้ เต็มที่ครับอันไหนมีปัญหาอันไหนที่มันแก้ไขได้เขาก็รีบแก้ไขครับ เห็นไหมปิดโรงงานถ้าเรามองในแง่ดีครับอันไหนผิดอันไหนถูกก็ว่ากันไปตาม หลักฐานครับ ว่ากันตามความเป็นจริง เขาบอกว่าหลายๆ โรงงานทำไมไปจ้องจะไปปิดที่บ้านผือ ซึ่งเป็นฐานของพรรคเพื่อไทยครับ เขาว่าอย่างนั้นครับนี่คือนักวิชาการพูดนะธนพรพูดชัดเหลือเกินครับ คือกองเชียร์นะ ไม่ว่าจะเป็นการโยนถุง นะ ไม่ว่าจะเป็นการปิดโรงงานบอกว่าลากนายก อุ๊งอิ๊งครับ มาตบกลางสภา อายนะอายขายหน้าเขาเขาบอก นะ การทำงานเนี่ย นายกอุ๊งอิ๊งไปเกี่ยวอะไรครับ กับโรงงาน โรงงานสร้างปัญหาเขาก็ให้เหตุผลอยู่แล้วว่าโรงงานนี้ครับระบบความปลอดภัยมันไม่ปลอดภัย เขาก็ไปตรวจโรงงานอื่นเหมือนกันครับ คุณภาพโรงงานนี้มันน้อยกว่าโรงงานอื่นครับเขาก็เลยปิดโรงงาน เห็นไหมฮะ ขนาดเขาลงแส้ขนาดนี้ครับ ยังมีบางคนไปเผาต่ออยู่เลย นั่นหมายความว่าไงครับ เขาลงแส้หนักขนาดนี้ครับ การฝ่าฝืน การขอความเห็นใจจากรัฐบาลนี่ครับมันไม่เป็นผลกับรัฐบาลโอนอ่อนผ่อนผันให้ครับเปิดหีบต่อกลัวว่าจะไม่ทันเวลา แต่คุณก็ทำแบบนี้ครับ ทำสันดานแบบนี้ครับ พอได้คืบจะเอาศอก พอได้ศอกจะเอาวา และแบบนี้ มันจะเลี้ยงกันได้หรือครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรกลุ่มไหนก็แล้วแต่ครับ คุณต่อรองเรื่องราคาไม่ว่ากันครับ แต่นี่คุณทำผิดกฎหมายที่เขาห้ามไว้ครับ ถ้าบอกราคา มันไม่ดีนะราคามันไม่สมควร นะกับการผลิตมาแล้วครับ นั่นพี่น้องประชาชนยังให้อภัยนะครับ ยังเห็นใจครับ แต่นี่ ราคาก็ดี แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันผิดกฎหมายครับ เขาบอกมาตั้งนานแล้วเขาเตือนมาตั้งนานแล้วครับ กลับทำอยู่อย่างนั้น นะครับ การทำเกษตรนะฮะมันต้องดูกำลังตัวเองด้วยครับไม่ใช่อยากได้เยอะ อยากได้เยอะแล้วไม่มีกำลัง นะทุกอย่างมันมีการจ้างวานทั้งนั้นแหละครับ แล้วคุณรับไม่ไหว เวลานั้นคุณก็บอกว่าเดี๋ยวปิดหีบแล้วมันจะตัดไม่ทันครับ คุณก็ทำน้อยลงครับ ไม่ใช่คุณอยากรวยเป็นล้านแต่คุณมีคนงานคนเดียว กำลังคุณไม่พอ มันสมควรไหมครับจะโยนภาระให้กับรัฐบาลไม่ได้ครับเพราะว่า เงินคุณได้ แต่เวลาคุณมี ปัญหาคุณจะโยนให้รัฐบาลมันเป็นไปไม่ได้ครับ ผมไม่ใช่ว่าผมไม่อยู่กับเกษตรกรนะครับ ผมขายปุ๋ย ผมรู้ นะฮะ ทำนาก็เป็นหนี้ เพราะอะไร บางอย่างทำเกินตัวครับ เห็นเขาทำเยอะ อย่าทำตามหน้าที่ครับทำแล้วมันต้องดูแลต้องรักษา นะครับ เขาต้องปรับตัวเองให้ได้ครับ ต้อง รู้ด้วยว่าความสามารถของเราเนี่ยทำได้แค่ไหนครับ ไม่ใช่มี100 ไร่ก็จะทำ100 ไร่มี200 ไร่ก็จะทำ200 ไร่ครับ แต่คนงานมีไหมกำลังมีไหมครับไม่มีครับ ตกลงจ้างอย่างเดียวครับถ้าทำอย่างนั้นครับให้นายทุนเขาเช่าไม่ดีเหรอ นี่คือเหตุผลครับที่ผมมาพูดวันนี้ครับ บ้านเมืองเรานี่ครับ จะไปเชื่ออะไรมันมากไม่ได้หรอกครับ ผมย้อนกลับมา กลุ่มของ ที่ไปประท้วงครับ มันก็หวังเงินจากบ่อนเล็กๆน้อยๆนี่ครับ ที่ไม่มีกำลังที่จะไปลงทุนกับเขานี่ครับ ที่มันมีอยู่แล้วนี่ครับ มองเห็นได้ชัดเลยครับ หาเงินจากใครไม่ได้ก็ต้องหาเงินจากพวกนี้แหละครับ บ่อนการพนันที่มันเปิดอยู่แล้วนี่ครับที่ออกมาต่อต้านครับ ตาสีตาสายายมียามาเนี่ยเขาไม่ได้ต่อต้านหรอกครับ เขาก็จะไปเคาะเอาพวกนี้แหละ เอาเคาะเงินจากพวกนี้แหละครับ นะฮะ เอามาเป็นกำลังมาเป็นท่อน้ำเลี้ยงครับ หัวพวกนี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับ หัวพวกนี้คือหัวนักธุรกิจด้านโกงครับด้านสีเทา หนักกว่าบอลอีก หนักกว่าพวกค้าที่ ขายยาเสพติดอีกครับ คือพวกนี้ อาศัยนักเลงอาศัยใต้โต๊ะครับ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับเห็นไหมฮะ แต่ละคน เบื้องหลังนะ ติดต่อนำเข้า อันไหนสีเทา รับเคลียร์ นะ หัวหน้าม็อบต่างๆนี้ล่ะ รับเคลียร์ครับเป็นเจ้าพ่อ ใครมาแตะไม่ได้มีปากมีเสียง นะครับมีบารมีเข้าไปเคลียร์ให้ครับ นี่ อย่างที่ข่าวผ่านมาเนี่ย ก็เช่นเดียวกันครับเงินที่จะหามาได้หาทางทุจริตไม่ได้มันก็หาแบบสีเทาแบบนี้แหละครับปกป้องในสิ่งที่ผิดกับ เขาจะเอาเข้ามาในกรอบ จากใต้ดินมาบนดิน ไม่เอา ออกมาต่อว่าเขาออกมาตีเขา ออกมากระแนะกระแหนวิพากษ์วิจารณ์เขาครับ ทุกพรรคการเมือง ที่เกิดขึ้น หา เสียงครับ สมัยที่แล้ว แทบจะไม่มีพรรคไหนเลยครับ ว่าไม่เอาการพนันถูกกฎหมาย แต่พอรัฐบาลนี้จะทำ กลับผิดซะงั้น กลับทำไม่ได้ซะงั้นครับ ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ด้วยเหตุผลว่าเป็นพรรคเพื่อไทยทำพรรคอื่นทำได้แต่พรรคเพื่อไทยทำไม่ได้ พ่อมึงสิ ถ้าคิดอย่างนั้นครับ ใครก็ทำได้ครับ คนอื่นรวยล้นฟ้า เยอะกว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเยอะกว่านายกอุ๊งอิ๊งครับไม่เป็นไรครับ แต่ตระกูลชินวัตรรวยไม่ได้พ่อมึงสิ ทำไมเขาจะรวยไม่ได้ เพราะว่าเขาทำมาหากินครับ พวกมึงต่างหากล่ะครับที่ไม่ทำมาหากินครับ เดินตามท้องถนนครับ เพื่อจะได้มาซึ่งเงินทำ มาเลี้ยงครอบครัวครับ นี่แหละครับ นักต่อสู้นี่หรือ นักประชาธิปไตยครับ เขามาตามกรอบกติกา เขามาตามพี่น้องประชาชนเลือกเข้ามาแต่พวกมึงไม่เอาพวกมึงจะเอาแบบนี้ จะเอาเผด็จการ พวกมึงไม่ได้ประโยชน์พวกมึงก็จะให้ปฏิวัติรัฐประหารครับเชิญชวนมาปฏิวัติรัฐประหารครับ สู้ตามระบบเขาไม่ได้ สู้บนเวทีไม่ได้ จะไปต่อยเข้าข้างเวทีครับมันทุเรศทุลังเต็มทนครับ ที่นายกรัฐมนตรีที่ นายกทักษิณพูดนะครับไม่ผิดแล้วครับ โกงพ่อมึงสินะฮะ มันชัดเจนเหลือเกินครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับ อย่าทำอะไรแล้วก็พี่น้องประชาชนเห็น นะ เรียกร้องอะไรพี่น้องประชาชนรู้ทัน มันไม่เกิดหรอกครับ เพราะว่าพี่น้องประชาชนเขาเข็ดแล้วครับ เขาไม่อยากฟังพวกมึงพูด เขาไม่อยากเดินตามพวกมึงครับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าพวกมึงจะเอาเขาไปหากินอีกแล้วครับ แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ประเด็นใหม่ครับสวัสดีครับ